Advent ไม่รู้แหละ เว้นไม่เว้นแหละ อีฉันเรียกคริสต์มาสหมดน่ะ
Four Sundays before Christmas is Advent.
โอเค เขาเรียก เอาก่อนคริสต์มาสเขาเรียก Advent
Advent.
โอเค นี่ค่ะ เสื้อผ้าฤดูหนาวมาตรึมเลยค่ะ เมืองนี้มีประชากรอยู่ 15,000 นะคะ อันนี้ยามค่ำคืนก็มีคนเดินถนน
Here expensive shoes.
<laughs>
3,000, 4,000, 5,000 baht.
ก็หนึ่งคู่ก็ประมาณ 5,000 บาท
Black boots, 5,000 baht.
อันไหนสีขาว สีขาวสีดำ
See them?
สีดำคู่ละ 5,000 บาท นะคะ
Yes,
<laughs>
189, 200, or 7,000 baht. Oh, yeah.